โอ้ย
อะไร
ไอ้แก
ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่
ไหนตุ๊กแกเฮ้ยตุ๊กแกตัวใหญ่เลยพี่พอพี่เฟียสเฮ้ย ว้าว ไป ตุ๊กแกตกพี่พอสมานี่ก่อนกลับมานี่
It's DJ.
พิกาบู ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
พี่เฟียสพี่พอสกำลังทำอะไรอยู่อะ ดูดิวิ่งรอบบ้านเลยอะ พี่พอสกำลังเล่นอะไรอยู่อะครับ
วิ่ง
วิ่งอยู่เหรอแล้วเอาอะไรมาวิ่งด้วยเนี่ย
อยู่ มันจะขา
รถแทรกเตอร์เหรอโอ้โห มีพ่วงกระบะข้างหลังด้วยใช่เปล่า
อะไร
เอาวิ่งไปอีกแล้ว โอ้
ชื่ออะไรครับ
อะไรพี่พอส
ชื่ออะไรน่ะ
พี่พอสก็ได้ยินเหมือนมาม้าเหรอ
เสียงหมา
มันน่าจะเป็นเสียงคุ้นๆนะ
คุณ
เสียงอะไรนะ
ชื่อแก
พี่เฟียสได้ยินเสียงเหมือนกันหรือเปล่า
แก
จริงเหรอ พี่เฟียสกับพี่พอสว่ามันเป็นเสียงตุ๊กแกใช่เปล่า เอ๊ะแล้วตุ๊กแกมันอยู่ตรงไหนอะพี่พอสพี่เฟียสไปช่วยหมาม้าตามหาตุ๊กแกได้เปล่าว่ามันมาจากไหนอะครับที่เราได้ยินเสียงมาน่ะมันอยู่ตรงนู้นหรือเปล่า ปะไปดูตรงต้นไม้ดีกว่าปะมันอาจมาจากต้นไม้ก็ได้ ไปตามไปเลย โอ้โหไปไปไป ไหนดูซิอยู่บนต้นไม้มีตุ๊กแกหรือเปล่า เอารถแทรกเตอร์ขึ้นไปหาด้วยนะครับ แล้วพี่เฟียสเจออะไรลูก
หอย
เจอเปลือกหอย เอ๊ะเรามีตุ๊กแกหรือเปล่าหาก่อนสิ มีไหมนะอยู่ตรงต้นไม้หรือเปล่า
หอย
พี่เฟียสเจอหอยอีกแล้วเหรอ เอาแล้วพี่พอสขุดหาอะไรอะ พี่พอสขุดหาตุ๊กแกเหรอ
หาแก
มาม่าว่ามันไม่น่าอยู่ในดินนะตุ๊กแกตุ๊กแกมันต้องอยู่บนข้างบนสูงๆนู่นน่ะมันอาจจะอยู่บนต้นไม้ก็ได้นะ ตรงนี้มีเป้า มีไหมเฟียส ตรงกำแพงตรงนี้ล่ะมีไหมดูตรงกำแพงสิ กำแพงก็ไม่มี เอ๊ะมันหายไปไหนนะเสียงมันก็ดังตลอดเลยครับเพื่อนๆหรือว่ามันอยู่ฝั่งด้านนี้ มีเป้าฝั่งนี้มีไหม
ไม่มี
นี่ตรงกำแพงสีดำนี้ล่ะมีเป้า
หอย
ไม่มีเลยนะครับ
หอย
ปาพี่พอพี่เฟียสมาว่าตรงต้นไม้นี้ไม่น่าจะมีหรอกเราไปหาดูตรงอื่นกันดีกว่าปะปะ
ไป
เฟียสลงมาเลยเฟียสลงมา
ตก
เออ
ตก
มาออกไปเลย
ยาว
มาเด็กๆมาดูฝั่งนี้กัน มันอาจจะอยู่แถวบ่อทรายก็ได้นะ ไหนดูซิแถวบ่อทรายมีหรือเปล่า ไหนดูซิครับ ตรงรถแมคโครตรงนี้มีไหม ไม่มีเลยนะครับ เอาเล่นรถแมคโครไปแล้วล่ะเอา ไปเด็กๆอยู่บ่อทรายไม่มี เราต้องไปหาตรงอื่นกันแล้วล่ะ
เปลี่ยน
มาตามหมามาเฟียสเตรียมอาวุธไว้นะ ถ้าเราเจอตุ๊กแกเราก็จัดการเลยนะ พี่พอดรถแทรกเตอร์ขาด <laughs> นี่อ่ะหมาม่าเราเอาไปซ่อมให้ ทำไมมันขาดอย่างเงี้ยล่ะขาดเป็นสองตอนเลยอะ พี่พอดมันต่อได้ไหมอะ
ก็ไม่ได้
ต่อไม่ได้จริงเหรอ มาเดี๋ยวมาช่วยต่อ นี่ต่ออย่างนี้ไงนี่ไงต่อได้แล้วนี่ไง ลองวิ่งดูโอ้ยไปเลย <laughs> พวกเราไม่เจอตุ๊กแกสักตัวเลยอะพี่พอว่ามันอยู่ตรงไหนนะ หรือว่ามันอยู่แถวโรงจอดรถของเรา
จัดเต่า
อยู่ตรงรถเต่าเหรอพี่เฟียส
เต่า
นั่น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  พี่พอพี่เฟียสไปไหนอะ
บนา
อ๋อได้ยินเสียงสตาร์ทรถเหรอหรือว่าป๊าป๊ากำลังจะขับรถมา
รถจะตกแล้วเหรอ
เอาพี่พอสเป็นอะไร
รถตก
ไหนโอ้ยรถแทรกเตอร์กำลังจะตกมาช่วยเอาขึ้นไปเอาขึ้นไป นั่นไงพี่พอพี่เฟียสป๊าป๊ามาแล้วป๊าป๊าขับรถเต่ามารับพวกเราแล้ว
เต่า
เนี่ยรถเต่ามาจอดอยู่ตรงนี้แล้วพี่พอพี่เฟียสได้ยินเสียงอะไรเปล่า
แก่
เสียงมันเหมือนตุ๊กแกเลยอะมันใช่ตุ๊กแกตัวที่เราตามหาหรือเปล่า ไหนอยู่ตรงไหนพี่พอพี่เฟียสหาหน่อยสิ
โอ้ย
อะไร
ไอ้แก
ไหนอยู่ไหน
ดูนี่
ไหนตุ๊กแกเฮ้ยตุ๊กแกตัวใหญ่เลยพี่พอพี่เฟียสเฮ้ย พี่พอพี่เฟียสจะทำยังไงกับมันดีเนี่ยพี่เฟียสจัดการมันเลยพี่เฟียสมันเร็ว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 
เอา
มาแล้วตุ๊กแกอุ้ยใครจะจัดการนี่ เอ้าพี่พรเฮ้ย มันเป็นยังไงบ้างเนี่ยพี่เฟียสพี่เฟียสมานี่ก่อนเอามานี่เอามานี่ พี่เฟียสจะเอาทำไงกับมันดีครับ เอามาทิ้งเหรอพี่เฟียสจับตุ๊กแกได้แล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเอาตุ๊กแกตัวนี้วางไว้ตรงรถแทรกเตอร์แล้วกันเนาะ
เลือดไหล
ไหนดูสิ อุ้ยตุ๊กแกตัวนี้เลือดไหลเลยอะเมื่อกี้โดนน้องเฟียสทำหรือเปล่า
ให้
อะไรนะ
ให้
อ๋อตุ๊กแกร้องไห้เหรอ
ให้
สงสัยมันเจ็บมั้ง
ปลาสีดำ
เด็กๆเอางี้ละกันเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปปล่อยในป่านะโอเคไหม
เฮ้
ป่าพี่พอสขับรถแทรกเตอร์ไปเลยครับ
โอเค
ไปเลยไปเลยขับเบาๆเดี๋ยวเขาตก ว้าว ว้ายตุ๊กแกตกพี่พอสพี่พอสมานี่ก่อนกลับมานี่ตุ๊กแกตกอยู่ตรงนี้ ไปพี่เฟียสเก็บเก็บเก็บ อะไรเนี่ยตุ๊กแกตกเฉยเลยอะ
ตื่นแล้วครับ
ยังไม่ถึงเลยไปตรงนู้นนู่นน่ะ โอ้ยตุ๊กแกตกอีกแล้วพอครับ ไปเลยเบาๆเบาๆไปเบาๆพี่พอสเดี๋ยวมันจะตก เบาๆ ไปเลยไปเลย นี่พวกเราจะถึงป่ากันแล้วนะคะเพื่อนๆ ไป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  ถึงแล้วพี่พอสพี่เฟียสเบรกก่อน มาเราจับตุ๊กแกมาไว้ตรงไหนดีครับ เอาเขาไปปล่อยตรงไหนดี นี่ นี่ไงตรงนี้ มีต้นไม้สูงด้วย เอาตุ๊กแกไว้ตรงนี้ไหม โอเคมาม่าเอาไว้ตรงนี้นะ มันจะเกาะไปเนี่ย โอเคเกาะบนต้นไม้เลย พี่ตุ๊กแกบ๊ายบายครับ
ครับ
อย่ามาบ้านพวกเราอีกนะไม่งั้นจะโดนรถเหยียบได้นะคะพี่ตุ๊กแก บ๊ายบายครับ
บาย
พี่พอพี่เฟียสวันนี้พวกเราทำภารกิจสำเร็จแล้วครับ
เย้
โอเค
เย้เย้
<laughs>
แกไหน
ตุ๊กแกก็ไปอยู่นู่นแล้วไงครับอยู่บนต้นไม้แล้วพวกเราส่งมันกลับบ้านแล้วครับสำหรับวันนี้นะคะพี่พรพี่เฟียสนะคะขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ครับไอ